So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
เดฟเดฟฉันมีอะไรอยากจะปรึกษานายหน่อยนะ
เย็ดหยอยสักมาเองเลยเว้ย มา มีอะไรปรึกษามาเลยเพื่อนคนนี้จะรับฟังเอง
ฉัน cast เกมมาได้ 5 ปีแล้ว
แล้วไงวะ
แต่กลับมีคนกด subscribe ฉันแค่คนเดียวเองอะ
อืม อย่างนั้นเหรอ คนนั้นก็กูนี่แหละ
กูว่าแล้ว
อ่ะ แล้วยังไงต่อล่ะ
คือฉันอยากจะถามนายว่านายมีวิธี cast เกมยังไงให้ดังๆหรอ
เฮ้อนายปรึกษาถูกคนแล้วล่ะเพื่อนเอ๋ย วิธีการมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะ
แล้วมันทำยังไงล่ะ นายบอกฉันมาหน่อยสิ
วิธีการก็ไม่ยาก แค่มึงเปิดไมค์กับลำโพงให้สุดแค่นี้ก็ดังแล้วไอ้ควายเอ้ย
คือความจริงอะนะ ถ้าคิดจะ cast เกมจริงๆอะไม่ต้องหวังให้ดังมากหรอก สิ่งที่เราควรหวังมีเพียงอย่างเดียวก็คือแค่ทำให้คนดูสนุก แค่นี้ก็น่าจะพอใจแล้วนี่
Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now?